สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เข้าสู่ช่วงของนิทานธรรม คติธรรม คติชีวิต เรื่องราวที่จะเป็นเกร็ดคิด แง่ธรรม ในการดำเนินชีวิตให้กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ วันนี้ผู้ดำเนินรายการ จะได้นำนิทานธรรม คติธรรม คติชีวิต เล่าสู่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านได้รับฟังในเรื่อง ข้อคิดดีๆจากคนตัดไม้ เชิญท่านผู้ฟังทุกๆท่าน รับฟังนิทานธรรมเรื่องนี้กันเลยครับ มีคนตัดไม้คนหนึ่ง นำฟืนไปขายให้แก่ร้านขายฟืน ซึ่งร้านขายฟืนก็ปฏิบัติต่อคนตัดไม้ดีมาก ดังนั้นคนตัดไม้จึงคิดอยากจะตอบแทน โดยการตัดไม้ให้ได้เป็นจำนวนมากๆ ในวันแรก คนตัดไม้ตัดไม้ได้ถึง 20 ต้น แล้วนำมาให้ร้านขายฟืน ซึ่งร้านขายฟืนก็ชมเชย และปฏิบัติตนต่อคนตัดไม้อย่างดี แต่พอในวันที่สอง คนตัดไม้ก็ตั้งใจจะตัดให้ได้มากขึ้น แต่ปรากฏว่ากลับตัดไม้ได้เพียง 18 ต้นเท่านั้น ในวันรุ่งขึ้น ก็กะว่าจะตัดให้ได้มากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่กลับตัดเหลือเพียง 16 ต้นเท่านั้น ยิ่งนับวันผ่านไปเรื่อยๆ ก็ตัดไม้ได้น้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุด คนตัดไม้ก็รู้สึกละอายใจ จึงไปกล่าวคำขอโทษกับทางร้านขายฟืน แต่เจ้าของร้านขายฟืนก็กลับถามคนตัดไม้ว่า คุณลับขวานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คนตัดไม้ตอบว่า ผมไม่มีเวลาหยุดลับขวานเลย เพราะขนาดไม่หยุดยังตัดไม้ได้น้อยขนาดนี้ ครั้นผมหยุดลับขวาน ผมยิ่งจะตัดได้น้อยกว่านี้ไปเรื่อยๆล่ะครับ ดังนั้นผมคงไม่อาจที่จะหยุดเพื่อที่จะลับขวานได้หรอกครับ ซึ่งเจ้าของร้านขายฟืนก็บอกแก่คนตัดไม้ไปว่า คุณลองคิดดูสิว่า หากคุณหยุดลับขวานให้คม โดยเสียเวลาเพียงเล็กน้อย คุณอาจตัดไม้ได้มากกว่านี้ก็ได้ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ เปรียบได้กับการทำงานของพวกเราทุกๆท่านเอง ถ้าคุณก้มหน้าก้มตาทำงาน โดยไม่หยุดพัก ไม่หยุดคิด ไม่รู้จักใช้สมองในการวางแผนการทำงานบ้าง มัวแต่ใช้กำลังอย่างเดียว คุณก็จะเหมือนกับคนตัดไม้คนนี้ ที่จะล้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำงานหนักมากขึ้น แต่กลับได้ผลของงานเท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ บางทีการทำบางสิ่งบางอย่าง เราอาจทุ่นกำลังลงไปได้มาก เพียงเพราะรู้จักการวางแผน รู้จักใช้สมองในการคิด วิเคราะห์ ก่อนที่จะลงมือทำ และสิ่งที่สำคัญจำไว้เสมอนะครับว่า คุณมิอาจอยู่เพียงคนเดียวในโลกใบนี้ได้ บางทีบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นด้วยตัวของคุณเอง เพียงแต่คุณรู้จักพูดคุย รู้จักใช้มิตรภาพ ใช้ความสัมพันธ์ ใช้หลักของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือคนอื่นบ้าง และคนอื่นก็จะช่วยเหลือคุณตอบกลับ และจงอย่านั่งรอคอยความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คุณเองต้องรู้จักให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ลองตริตรองพิจารณาดูให้ดีนะครับว่า ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กำลังทำงาน กำลังทำบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับชายคนตัดไม้คนนี้อยู่หรือไม่ ถ้าหากว่า ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังแต่เพียงอย่างเดียว ท่านไม่เคยหยุดพัก ท่านไม่เคยหยุดที่จะขบคิดพิจารณา ใช้การวางแผนให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานของท่านบ้าง ใช้ทีมงานเข้ามาช่วยในการทำงานบ้าง งานของท่านก็คงจะได้เท่าเดิม เหมือนเดิม ไม่ได้มากกว่าเดิมไป ท่านลองเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีการทำงาน หันกลับมามองดูตัวของท่านผู้ฟังทุกๆท่านเอง หันกลับมาคิดพิจารณาดูว่าท่านทำงานอย่างไร ดูว่าท่านจะต้องวางแผนการทำงานอย่างไรบ้าง งานถึงจะประสบความสำเร็จออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ ลองขบคิดพิจารณาดูนะครับ บางทีท่านอาจจะเห็นแนวทาง อาจจะสามารถอุดรูรั่วของการทำงานของท่าน ทำให้งานของท่านนั้นประสบความสำเร็จออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ